โอเค สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ เอ่อ ผมอัครเดชนะครับผม วันนี้มาแนะนำเปลี่ยนอารมณ์บ้างนะครับ เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับ IoT นะครับผม Internet of Things ครับ การควบคุมเปิดปิดนะครับ เปิดปิดไฟฟ้านะครับ ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับ เป็นตัวต้นแบบสำหรับใช้ฝึกนักกีฬานะครับ เป็นไฟเปิดปิดสำหรับใช้ฝึกนักกีฬา เมื่อหลักการก็คือว่าโค้ชจะเปิดปิดหลอดไฟนะครับ ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ และนักกีฬาก็จะวิ่งไปจุดที่ไฟเปิดนึกออกไหมครับเพื่อที่จะไปปิดไฟนะครับ เพื่อที่จะไปปิดไฟ โดยวิธีการอาจจะเอามือไปแตะจุดนะครับ เพื่อให้ไฟดับนะครับ โดยโค้ชก็จะ control ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับแอปพลิเคชัน Blynk อันนี้เป็น Blynk ที่เราทำเป็น private server ของเราขึ้นมานะครับโอเคขออนุญาตปิดนะครับตัวโคมไฟตัวนี้ก็จะใช้ประกอบการเรียนการสอนของนักกีฬานะครับ ทีนี้ status ของไฟนะครับ เวลาที่ไฟเปิดปิด ก็จะโชว์เป็นหลอดสีแดงนะครับ บนหน้าจอสมาร์ทโฟนก็จะแสดงให้เห็นว่าไฟกำลังเปิดอยู่นะครับ และถ้าโค้ชกดปิดไฟที่นี่นะครับ จะเห็นว่าสัญลักษณ์ไฟก็จะหายไป และหลอดไฟในอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะดับไปด้วยนะครับ สมมุตินะครับ โค้ชจะสั่งให้นักกีฬาวิ่งไปจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ที่ตัวอุปกรณ์ช่วยฝึกตัวนี้ติดตั้งอยู่นะครับ โค้ชก็จะมากดไฟนะสวิตช์ไฟนะเปิดนะครับ ไฟก็จะติดนะครับ นักนักกีฬาก็จะวิ่งไปที่จุดนั้นนะครับ เพื่อที่จะไปดับไฟนะครับ โดยเซ็นเซอร์ที่ใช้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับนะครับ เป็นการประยุกต์ใช้งาน IoT นะครับ เมื่อไฟดับนะครับ โค้ชก็จะเปิดอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเปิดไฟอีกจุดหนึ่งเพื่อให้นักกีฬาวิ่งไปอีกจุดหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวต้นแบบนะครับ ซึ่งจะมีสวิตช์เปิดปิดแค่หนึ่งหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้เราจะส่งไปให้ทางโค้ชแจ็คนะครับ ทดลองใช้ดูก่อนนะครับ ถ้ามัน work นะครับ เราก็จะเพิ่มนะครับ หลอดไฟให้ก็จะเป็นสวิตช์หลายตัวในการเปิดปิด นะครับตรงนี้ก็คือสั่งงานผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเคตอนนี้ถ่านมันอ่อนมันก็จะเปิดเปิดปิดปิดนะครับเพราะเซ็นเซอร์จะทำงานไม่เต็มที่ นะครับ ใช้มานาน ครับ ขออนุญาตนะครับเสียบไฟ หนึ่ง ไฟเลี้ยงนะครับ ถ่านอ่อนและ ถ้าถ่านอ่อนมันก็จะรวนๆนิดนึง เซ็นเซอร์ไม่ทำงานนะครับไฟก็จะติดกระพริบ ต่อไฟ ต่อไฟเลี้ยง เมื่อเราเปิดไฟนะครับต่อเปิดสวิตช์การทำงานนะครับผม ตัวอุปกรณ์ ตัวอุปกรณ์จะ connect Wi-Fi นะครับที่สนามฝึกนะครับ อุปกรณ์จะ connect Wi-Fi ที่สนามฝึก ครับแล้วทีนี้โค้ชก็จะสามารถ ที่จะสั่งงาน ผ่านสมาร์ทโฟนนี้ได้ ครับผม โอเคพอเห็นภาพนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวยังไงก็ลองใช้งานดูนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ